มะปรางโอบถูกชาวเน็ตถามรัวๆกลาง ไอ จี ว่ายังรักกันดีอยู่หรือเปล่า หลังถูกโยงเป็นคู่รักเสียงดีเลิกเงียบ หลังจากที่เจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาเปิดประเด็นว่าเลิกกันอีกคู่แล้วเหรอคู่รักเสียงดี ช่วงนี้เขาไม่หวีดกันเลยเนาะทำให้ชาวเน็ตโยงไปหาคู่รักนักร้องหลายๆคู่เลยครับ อย่างคู่ของวิลเลตวอลเทียกับก้าวจิรายุเนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าไม่ใช่คู่ของตนอย่างแน่นอน รวมถึงคู่ของดีเจดาวกับแกงส้มธนทัศน์คนใกล้ชิดก็ออกมาบอกและ confirm แล้วนะครับว่ายังรักกันดีตัด choice คู่นี้ออกไปได้เลย คราวนี้ครับยังมีอีกหนึ่งคู่ที่ชาวเน็ตโยงไปหาว่าเป็นคู่รักเสียงดีเลิกเงียบ นั่นก็คือคู่ของมะปรางและโอบนิธินั่นเอง และตอนนี้นะครับทั้งคู่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับที่สำคัญมีคนไปสังเกตว่าเอ๊ะพักหลังมาเนี่ย ไอ จี ของทั้งคู่ไม่มีรูปคู่ให้เห็นกันด้วย งานนี้ทำเอาชาวเน็ตถึงขั้นร้อนรนตามไปถามกลาง ไอ จี ของทั้งคู่เลยทีเดียวครับโดยโอบนิธิเพิ่งจะโพสต์ภาพนี้ลงบน ไอ จี พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าเผลอใจลอยทุกที มีชาวเน็ตเข้าไปถามทันทีครับว่าใจลอยไปไหนคะ อยากฟังข่าวดีว่ายังรักน้องมะปรางดีอยู่ รวมถึงอีกหลายโพสต์นะครับที่มีคนเข้าไปถามว่าตอบข่าวหน่อยค่ะ อยากรูปคู่ มีข่าวออกมาว่ามะปรางโอบเลิกกันไม่จริงใช่ไหม ออกมา confirm หน่อยจ้า ใจเสียแล้วเนี่ย ในขณะที่ ไอ จี ของมะปรางเองก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีชาวเน็ตเข้าไปถามแบบรัวๆกันเลยทีเดียวครับว่าทั้งคู่นั้นยังรักกันดีอยู่หรือเปล่า อย่างคอมเมนต์นี้ถามไปว่าม้าปังออกมา firm หน่อย คู่เรารักกันดี ข่าวเจ๊มอยเมาส์เขาเดาคู่มอปอแอนโอบเลิกกัน เราไม่เชื่อคอมเมนต์นี้บอกว่ามีข่าวออกมาว่าดารามอปอกับออนเลิกกัน ไม่ใช่มะปรางกับโอบใช่ไหม ไม่จริงใช่ไหม คอมเมนต์นี้บอกว่าตกใจข่าวมากอ่ะ บางคนบอกว่าอยากเห็นรูปคู่กับโอบ บางคนบอกว่ามะปรางเลิกกับโอบยังแกเห็นเงียบๆไม่มีรูปคู่ล่าสุดมะปรางได้โพสต์ ไอ จี Story พร้อมกับใส่เพลงเศษของตินที่ร้องร่วมกับเอิร์ธภัทรวี ซึ่งเพลงนี้เนื้อหาเพลงค่อนข้างจะเศร้านะครับ ทางดาราเดลี่ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันเหมือนจะยิ่งไปตอกย้ำว่าความรักของทั้งคู่นั้นมีปัญหากันจริงๆหรือเปล่า ยังไงก็ตามนะครับ ชาวเน็ตและแฟนๆก็ใจเย็นๆอีกนิดนึงครับ รอฟังความจริงจากปากของทั้งคู่กันเอาเองน่าจะดีกว่าครับ